ที่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช เราได้ยินข่าวมาว่ามีอาจารย์มงคลกุมารจันทร์ครูโรงเรียนเทศบาลบ้านนาเหนือ สามารถนำเลื่อยมาสีเป็นเพลง เราเกิดความสงสัยจึงเดินทางมาพิสูจน์กันครับ
ป้า ยืมด้วยหน่อยครับ เอาเลย ผมอยากเล่นดนตรี
อาจารย์มงคลเล่าให้ฟังว่าในสมัยที่เขายังเด็กพ่อของเขาใช้ให้เขาไปเก็บเลื่อย
ทำไงที่จะให้มันเป็นเสียงเพลงได้ ก็นั่งดัดนะครับนั่งดัด
เขาเกิดได้ยินเสียงที่เกิดขึ้นจากเลื่อยเข้าโดยบังเอิญ
จนกระทั่งได้ค้นพบ ว่าไม้บรรทัด
จึงเกิดสะดุดหูและคิดว่าเลื่อยนั้นน่าจะมาทำเป็นเครื่องดนตรีได้
เป็นส่วนหนึ่งที่จะให้ เลื่อยใบนี้
จนได้ค้นพบว่าแผ่นพลาสติกอย่างเช่นไม้บรรทัดเป็นตัวช่วยอย่างหนึ่งที่ทำให้เกิดเสียง
เกิดการกัดสีแล้วก็สั่นสะเทือน ครับ เรามา มันฝึกมาแต่เล็กๆจบเล่นดนตรีเลยกันมันก็ค้นคว้าไปไอ้นั้นมั่งไอ้นี่มั่งไล่เหลืองเกิดพ้นขึ้นมา <laughs> เราไม่มีโรงเรียนไปเรียนนั้นที่เหลือที่ร้อย <laughs> นี่ก็เรียกพรสวรรค์เกิดขึ้นในตัว
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่อาจารย์มงคลคิดได้เช่นนี้ ก่อนหน้านี้เขายังเคยทำอย่างอื่นมาก่อนแล้ว อาทิเช่น การเป่าหวี การเป่ากระป๋องน้ำ เราจะตามไปดูกันครับที่โรงเรียนเทศบาลบ้านนาเหนือ เมื่ออาจารย์มงคลสอนการสีเลื่อยนี้ให้กับลูกศิษย์ของเขา
กิติพงศ์ครับ ว่านอนสอนง่ายนะครับ
ช่องทางการศึกษาที่จะพัฒนาการศึกษาให้ได้ก้าวไกล การส่งเสริมเด็กให้มีความสามารถหรือศักยภาพเฉพาะตัวครูเอง จะต้องมีความใฝ่รู้ ต้องมีศักยภาพสำหรับที่จะนำมาถ่ายทอดให้กับนักเรียนส่วนอาจารย์มงคลนั้นก็เป็นคนที่สามารถจะครีเอทีฟตัวเองครีเอทีฟหลาย ๆ เรื่องทางด้านศิลปะ ทางด้านดนตรี
อาจารย์มงคลก็ได้แสดงให้เราเห็นกันแล้วนะครับว่าการจะคิดค้นอะไรใหม่ๆนั้นไม่ใช่เรื่องยาก ขอเพียงแค่มีความตั้งใจและเอาใจใส่กับมันให้มากๆ อย่างเช่นสิ่งที่อาจารย์มงคลนำเสนอให้เราชมกันในวันนี้ครับ
ได้